สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมาพูดถึง Resident Evil 4 Remake นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยรอกันมานานนะคะหนึ่งในเกมของ Resident Evil ที่มีคนรักมากที่สุดเนี่ยก็ได้กำหนดวางตลาดแล้วค่ะ กับ Resident Evil 4 Remake นะคะ หลายคนนะคะก็คงคาดหวังกับเกมนี้มากค่ะ เพราะว่า Resident Evil สี่ เนี่ยมันก็คืออีกหนึ่งตำนานในการเล่นฉบับ Original ในฐานะการเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นที่สืบทอดมุมกล้องวงจรปิดจาก หนึ่ง มาถึง สาม นั่นเอง และจากการเปิดตัวนะคะในงาน PlayStation State of Play เนี่ยเราเห็นอะไรบ้างค่ะ และเราคาดหวังอะไรจาก Trailer ของมัน เกมนะคะเปิดด้วยเสียงดนตรีท่วงทำนองแบบสเปน ซึ่ง Resident Evil สี่ เนี่ยถูกระบุว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในยุโรปสักที่ คราวนี้เนี่ยด้วยเพลงเปิดแบบนี้ก็พออนุมานสถานที่จำเพาะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการสร้างกราฟิกที่ดีขึ้นของเครื่องเจนใหม่นะคะ แล้วก็การใส่ฉากอีเวนต์มาเป็น Trailer ก็ทำให้เราเห็นรายละเอียดของเนื้อหาที่กว้างขึ้น และบรรยากาศที่ดีขึ้น บรรยากาศเนี่ยแอบมีความคล้ายวิลเลจมากๆเลย เราเห็นเรือนะ แปลว่าฉากเรือเนี่ยก็ควรจะมานะคะ แล้วเราก็เห็นเอด้าลุคใหม่แวบๆ แต่หนึ่งแวบเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็โอเคนะ อย่างน้อยก็โอเคกว่าลุคแรกที่เปิดตัวใน Resident Evil สอง Remake อ่ะ ที่มันมีความทะมัดทะแมงและพร้อมบวกมากกว่า ไม่ใส่แบบยูนีมาใส่เสื้อกันหนาวทั้งที่คนอื่นเขาไม่หนาวในเวลากลางคืนใส่แว่นดำอะไรแบบเนี้ย <laughs> ใส่แว่นดำในที่มืดอะไรแบบเนี้ยนะ เออดีหน่อยที่ไม่เหมือน Resident Evil สอง Remake อะค่ะ ส่วนลีอองนะคะก็ไม่ต้องพูดถึงนะ หล่อยังไงก็เหมือนเดิมนะ หล่อจนซอมบี้เรียกพี่หล่อไปแล้ว ภาคนี้นะคะส่วนตัวนะคะเก่าแล้วก็ขอลดความหล่อลงบ้างก็ได้ ไม่ต้องโอ้โหหันซ้ายหันขวาต้องเก๊กทุกองศาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนภาคสอง Remake อะคือขออารมณ์แบบมีตื่นตระหนก มีกลัวเข้ามาหน่อยก็ได้อะแบบ หล่อจัดมันก็เล่นแล้วมันก็ไม่อินนะ แบบหันหันแล้วก็แบบ แค่ แล้วก็หันหน้าแบบโชว์หล่ออยู่นั่นนะภาคสองอะไม่มีความตื่นตระหนกเลย เอาแบบมีตื่นตระหนกเหมือนสมัย original บ้างก็ได้นะ ที่สำคัญเลยนะคะแอชลีย์ look ใหม่เนี่ยมันเป็นเหมือน feel แบบคล้ายๆ cheerleader fierce fierce เหวี่ยงเหวี่ยงขึ้น ดูกระฉับกระเฉงมากกว่าการรอคอยความช่วยเหลือแบบฉบับ original นะ ก็หวังนะว่าอาจจะมีการปรับให้แอชลีย์เนี่ยสามารถปีนบันไดเองได้บ้าง พึ่งพาตัวเองได้บ้างอะ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเลี้ยงเฮลเลี้ยงเฮลอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ผ่านมาเออจนแบบโหคนเล่นนี่คือแบบอยากจะจับแอชลีย์โยนให้ซอมบี้กินนะคะ การตัด ต่อ Trailer ทั้งหมดก็ตัดต่อมาได้ดีนะ
Guess you, me.
เหมือนหนังสยองขวัญฆาตกรรมผสมกับหนังสืบสวนน่ะ
Picked the wrong spot to vacation, eh?
ถึงแม้มันจะมีแค่สองนาทีแล้วก็แทบไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็ให้ความรู้สึกน่าสนใจค่ะ ถ้าไม่ได้คาดหวังเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้ผิดหวังนะ ตามจริงการรีเมคที่ผ่านมาอย่าง สอง กับ สาม เนี่ยมันยังมีจุดอ่อนอยู่คนละนิดละหน่อยค่ะ แต่จุดอ่อนอย่างละนิดละหน่อยของ สอง กับ สาม เนี่ยมันก็กลายเป็นรูโหว่เบ้อเร่อเหมือนกัน ที่ทำให้เสียความรู้สึกกับการรีเมคของเกมตระกูลนี้ไป อย่างใน สอง รีเมคเนี่ย gameplay มันสนุก แต่ความใส่ใจในบทของตัวละครน้อย แล้วก็ตัดการเล่นสลับ route แบบ original ทิ้งไปหมดเลย แล้วพอมาภาค สาม รีเมคเนี่ย บทของตัวละครก็มีความละเอียดขึ้นนะ แต่เกมกลับมีขนาดที่สั้นมาก จนนึกว่าเป็น Dlc ซะงั้น พอมา สี่ ล่ะจะเป็นอย่างไร gameplay ที่สืบทอดจากการรีเมคที่ผ่านมามันก็สนุกนะ แต่มันจะกลบจุดอ่อน สอง จุดที่ว่านี้ได้ไหมหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องมาคอยดูกันนะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม บนเครื่อง PlayStation ห้า แถมท้ายนะคะ ส่วนตัวของเกาลัดเนี่ย อย่าคาดหวังเยอะค่ะ เพราะว่าตำนานมันก็คือตำนาน ปัจจุบันมันก็คือปัจจุบัน ความนิยมในรูปเล่นรูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปไง อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องการเกมที่ต้องคลำทางแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปกับเนื้อหา แต่เวลาปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่หรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องการอะไรที่มันสำเร็จรูปมากกว่า คือให้ความรู้สึกว่ามันเสพง่ายเข้าใจได้ไม่ยาก Resident Evil สี่ Remake เนี่ยก็อาจจะถูกเปลี่ยนเป็นจากที่เราต้องค่อยๆเข้าไปรู้เรื่องราวของลัทธิ และก็การช่วยลูกสาวประธานาธิบดีแบบหลบๆซ่อนๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปใน original เนี่ยมาเป็นเดินหน้าแบบข้าเจ๋งข้ามาคนเดียวลุยเลยลูกพี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง แต่อาจจะสนุกกับมันในแบบใหม่ๆก็ได้ไง แล้วเรามาเล่นกันนะคะว่าจะเป็นอย่างที่หวังไหมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ